ผู้ชมครับกลับมาครับเรื่องราวที่อุดรธานีครับมีผู้เสียหายคนหนึ่งเป็นผู้หญิงครับเขาบอกว่าถูกสองผัวเมียหลอกครับคนหนึ่งนะโอ้โหโปรไฟล์ดีครับอ้างว่าเป็นตำรวจระดับผู้กำกับส่วนเมียนะครับนะอ้างว่าเป็นเภสัชกรนะครับนะจนกระทั่งเหยื่อตายใจเธอตายใจครับด้วยโปรไฟล์อะไรต่างๆที่มันดีมากๆเลยครับสุดท้ายเธอให้ให้เงินยืมไปแล้วก็ให้ทำงานให้ไม่คืนเงินคุณผู้ชมครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นเหยื่อเป็นผู้เสียหายครับส่งมาร้องเรียนทีมข่าวช่องแปดของเรานะครับบอกว่าถูกสองผัวเมียนะครับนี่คือฝ่ายชายนะครับฝ่ายชายอ้างว่าเป็นตำรวจยศพันตำรวจเอกหรือว่าผู้กำกับจบจากโรงเรียนนายร้อยรุ่นห้าสิบห้าแล้วก็เป็นนายเวรประจำผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่สี่ ไปหลอกเงินผู้เสียหายคือคุณพรประภาครับซึ่งเป็นภรรยาชาวต่างชาติเสียหายเกือบล้านนะครับทั้งยืมเงินก็ดีแล้วก็เงินค่าตามความคืบหน้าทางคดีแต่พอได้เงินไปแล้วเนี่ยทุกอย่างเงียบสนิทครับจนกระทั่งคุณพรประภาไปตรวจสอบว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่ามันแหม่งๆแล้วเนี่ยนะครับไม่ใช่ตำรวจครับคุณผู้ชมครับแล้วเมียก็อ้างว่าเป็นเภสัชกรนะครับประจำสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นเห็นบอกพฤติกรรมของสองผัวเมียนะครับชอบข่มขู่รีดไถนะครับต้มตุ๋นเดินสายขอกินฟรีตามร้านอาหารแบบนี้วันนี้ทีมข่าวช่องแปดของเรานะครับก็เลยไปขยายความครับไปพบกับคุณพรประภาผู้เสียหายนะครับที่บ้านหลังหนึ่งที่อำเภอศรีธาตุที่จังหวัดอุดรธานีเธอบอกกับเรานะครับบอกว่าก่อนที่เธอจะเชื่อและตกเป็นเหยื่อของสองผัวเมียจอมลวงโลกเนี่ยเธอเคยเป็นเหยื่อของหนึ่งในเหยื่อของฤาษีก่อนคนดังที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้จนกระทั่งเรื่องของฤาษีนั้นตอนนี้อยู่ในกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายก็เงียบไปก็ไปปรึกษากับพระสงฆ์รูปหนึ่งซึ่งเป็นพระอาจารย์รูปหนึ่งที่จังหวัดเลยนะครับพระอาจารย์ก็แนะนำให้รู้จักกับสองผัวเมียนี้นะครับที่เป็นสองผัวเมียจอมลวงโลกโดยพระอาจารย์บอกว่าเป็นหลานอาตมาเอง
ก็ได้สักพักหนึ่งค่ะเป็นปีสองปีแล้วค่ะ
ซึ่ง คุณพรประภาบอกว่าไอ้ตอนแรกก็ยังไม่เชื่อครับแต่ไปดูโปรไฟล์แล้วโอ้โหมันมันน่าเชื่อถือจริงๆอ่ะนะครับเพราะว่านะเป็นถึงผู้กำกับเป็นถึงเภสัชกรแบบนี้เคยทำบุญร่วมกันด้วยนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญ
ก็รู้จัก ทางสายบุญ ค่ะ ค่ะ เราก็ปรึกษาพระอาจารย์ก่อนนะคะปรึกษาพระอาจารย์เรื่องฤาษีเรื่องที่หลอกเงินหลอกอะไรปรึกษาท่าน
ฝ่ายชายที่อ้างว่าเป็นผู้กำกับเนี่ยโอ้โหแต่งเครื่องแบบมาเต็มยศมาร่วมงานทำบุญนะต่อหน้าชาวบ้านเนี่ยกว่าห้าร้อยคน
ท่านก็เลยบอกว่ามี หลานที่เป็นตำรวจ ใช่ไหมคะท่านก็แนะนำหา
ก็เริ่มสนิทขึ้นสนิทขึ้นสนิทขึ้นแบบนี้แล้วคุณพรประภาก็เล่าต่อก็มีการคุยเรื่องคดีกันหลายต่อหลายครั้งซึ่งทุกครั้งเนี่ย
ค่ะหลาน เป็นผู้หญิงเป็นเภสัช
ฝ่ายชายครับขอเงินเป็นค่าเสียเวลาเนี่ยเป็นเงินสดประมาณ
ค่ะ
สี่ถึงห้าหมื่นบาทเท่าที่เธอจำได้เธอบอกเธอก็ให้นะไม่ใช่ไม่ให้แต่ทยอยให้ครับท่านผู้ชมครับแล้วให้ไปเนี่ยประมาณสิบกว่าครั้งได้
ตอนนั้นตอนนั้นเป็นรองท่านรอง เมื่อเป็น รองผู้กำกับ ค่ะ กับแล้วก็ก็มางานวัดช้าง
และมีครั้งหนึ่งนะครับสองผัวเมียลวงโลกเนี่ยนัดเจอที่ร้านกาแฟแล้วออกอุบายนะครับว่า
ก็ประมาณสี่ห้าร้อยคนนะคะ
มีความจำเป็นนะคุณพรประภาขอยืมเงินสองแสนก่อนได้ไหม
ใช่ไหมคะ อะไรค่ะก็ทำ
เดี๋ยวจะไปเอาเอาไปวิ่งเต้นนะขึ้นเป็นผู้กำกับที่นราธิวาสเธอบอกเธอก็หลงเชื่อให้ไปอีกแต่ทยอยเงินสดให้ครั้งละ สามสี่หมื่นบาทจนครบ สองแสนบาททีนี้เสร็จครับเธอมาที่เรื่องของตัวเองนะครับเธอบอกว่าเธอถามความคืบหน้าทางคดีที่ให้ตามให้เนี่ยฝ่ายเป็นเมียที่อ้างว่าเป็นเภสัชกรนะครับด่ามาเธองงเลยฮะด่าเสียเสียหายหายด้วยคำพูดหยาบคายและแล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยบล็อกเบอร์บล็อกไลน์บล็อกทุกช่องทางในการติดต่อเพราะฉะนั้นเธอบอกว่ามิจฉาชีพแล้วครับไม่ได้แล้วไปแจ้งความกับตำรวจนะครับและเช็คประวัติของทั้งคู่เลยครับที่เสียใจที่สุดครับคุณพรประภาบอกเรานะครับบอกว่าพระอาจารย์ท่านจะรู้ไหมเนี่ยหลานเขยท่านนะครับเป็นตำรวจปลอมน่าจะเป็นมิจฉาชีพด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับเธอก็เลยเอาเรื่องทั้งหมดนั้นมาร้องช่องแปดครับลองฟังคุณพรประภาดูฮะ
ก็ได้สักพักหนึ่ง เป็นปีสองปี รู้จักก็ครั้งล่าสุดนะคะสามหมื่นนะคะ
เออก่อนหน้านี้อะครับ
เขาก็เอา ค่ะก่อนหน้านี้เขาก็เอาไปได้สี่หมื่นห้าหมื่น
ทุกครั้งเลยที่มาเจอ
อะไรเงี้ย ค่ะที่มาเจอกันคุยกันช่วยหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
เออเออพี่ก็เลยเชื่อใจเขา
เขาก็เชื่อใจเพราะเขาบอกว่าเขารู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
ค่ะ
พูดแล้ว
เขาก็อยากได้สองแสนแต่น้องยังไม่มีให้เขานะ
เออ
น้องก็ให้ครั้งละสามหมื่นสี่หมื่นไปทยอยให้เขา
แต่ทยอยให้เขาทุก อืม
ค่ะทยอยให้เขาไป
อืม
แล้วเวลาเขาเรียกร้องมาก็เขาขอมาก็ไม่ได้ให้เยอะเท่าไหร่สี่หมื่นห้าหมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เคยมาเอาเงินถึงบ้านเลยไหม
ก็ส่วนมากจะนัดกันข้างนอกค่ะ
เออนัดกันที่ไหนครับ
ก็ส่วนมากก็ปั๊มน้ำมันกับร้านอาหารอย่างเงี้ยค่ะไปทานข้าวกันร้านอาหารกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ไม่ได้ให้คนอื่นรับรู้เพราะเขาไม่อยากว่าไม่อยากให้คนอื่นรับรู้ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็ไม่เพราะน้องมีคดีของฤาษีน้องโอนสลิปเขาก็เลยว่าไม่ต้องทำโอนสลิปมันจะมีปัญหา
อ่าอ่า อ๋อเขาเลยบอกว่าไม่ต้องโอนเอาเงินสดไปให้เขา
เขาก็ ไม่ต้องโอนเงินสดดีกว่าเพราะว่ามันเป็นความลับ
อ่า เอาเป็นความลับอืมคือ
ทางหน่วยราชการ ครั้งล่าสุดนะคะสามหมื่น
โอ้แย่เลยทีนี้ไม่มีหลักฐานจะทำยังไงดีนะคะทีนี้ย้อนกลับไปนะคะผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามพระอาจารย์ที่บอกว่ามีการแนะนำให้เอาสั้นๆแล้วกันพระอาจารย์ยืนยันบอกว่าไม่ได้แนะนำทั้งสองฝ่ายให้รู้จักกันอย่าเอาพระไปเกี่ยวข้องกับทางโลกไม่อยากยุ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นว่าอย่างนั้นนะคะขณะเดียวกันทีมงานของเราค่ะได้ข้อมูลจากทางผู้เสียหายก็เลยเดินทางไปที่บ้านของนายอดิศักดิ์อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นแต่ปรากฏว่าพอไปถึงบ้านนี่ถูกปิดไฟเงียบเลยไม่มีใครอยู่บ้านแล้วก็พบว่าที่หน้าประตูบ้านมีป้ายติดเอาไว้เป็นบ้านพลร่มห้าศูนย์ทีมข่าวก็เลยพูดคุยกับทางเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันเขาให้ข้อมูลมาว่าอดิศักดิ์เนี่ยอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้กับภรรยาสองคนจริงค่ะที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนบ้านเข้าใจตลอดว่าอดิศักดิ์เป็นตำรวจส่วนภรรยาเท่าที่พูดคุยกันเขาบอกว่าภรรยาเป็นครูค่ะไม่ตรงละตอนแรกบอกเป็นเภสัชแล้วก็บอกยืนยันด้วยนะว่าไม่เคยแต่งตัวเป็นเภสัชกรเลยวันนี้ทั้งวันไม่สังเกตเห็นว่าทั้งคู่อยู่บ้านหรือไม่ยืนยันตั้งแต่สองสามีภรรยาอยู่ที่นี่ไม่เคยมีพระสงฆ์หรือมีใครมาทวงเงินที่บ้านนะคะฟังเสียงเพื่อนบ้านค่ะ
อ้าวแล้วปกติในใครอยู่บ้านนะครับแม่
เพิ่นก็บ่ค่อยนั่นเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานไผมัน
เขาอยู่สองคนผัวเมียเลยไหมครับ
จ้ะ
อ๋อแล้ววันนี้เขาไปไหนอะครับ
บ่รู้คือกัน
อ๋อเหรอปกติแล้วผู้ชายแต่งตัวชุดตำรวจไหมครับ
ค่ะ
แต่งทุกวันเลย
ก็เห็นแต่งอยู่เดะ
เห็นแต่งมานานยังครับ
แต่ว่าออก ออกไปจั่งซี้ก็บ่เห็นเพิ่นแต่งก็แต่งธรรมดานี่ล่ะจ้ะ
แต่งแบบครึ่งท่อนเป็นตำรวจอย่างเงี้ยเหรอ หรือแต่งชุดธรรมดา
จ้ะ เห็นแต่งเป็นชุดธรรมดานี่ล่ะจ้ะแต่
อ๋อเขาบอกแม่ไหมว่าเขาเป็นตำรวจอะไรเงี้ยครับ
ก็บ่ได้บอกหรอกค่ะ
ไม่ได้บอกเคยเห็นเขาแต่งชุดเต็มยศเลยไหม
จ้ะ บ่เคยเดะล่ะจ้ะ
ไม่เคยแล้วเมียเขาทำงานอะไรครับ
จ้ะ ว่าเป็นครูว่าซั้น
เมียบอกว่าเป็นครู
จ้ะ
ไม่ได้บอกว่าเป็นอนามัยอะไรนะเป็นพวกเภสัชพวกอะไรอย่างเงี้ย
บ่เดะล่ะจ้ะ
อ๋อบอกว่าเป็นครูเขาอยู่เขาอยู่กันสองคนเหรอครับ
จ้ะ สองคนจ้ะ
คุณผู้ชมครับนะฮะ
อ้าวแล้วปกติในใครอยู่บ้านนะครับ
สองคนนี้สองผัวเมียไปบอกคุณประภาว่าฝ่ายชายเป็นผู้กำกับแล้วก็ฝ่ายหญิงเป็นเภสัชถูกไหมครับวันนี้เราไปคุยกับเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ใกล้บ้านกับทั้งสองคนประมาณสักห้าสิบเมตรเขาบอกเขาเคยเห็นนะขับรถเข้าออกแต่งตัวเป็นตำรวจนี่แหละแต่เขาบอกว่าเขานะไม่ได้เป็นผู้กำกับหรอกนะไม่ได้บอกว่าเป็นตำรวจยศใหญ่แต่บอกว่าเป็นจ่า อ้าวนี่บอกเป็นจ่าแล้วนะครับและทำหน้าที่อะไรเฝ้าร้านทองอยู่ในห้างเซ็นทรัลขอนแก่นส่วนเมียเขานะครับเพื่อนบ้านเข้าใจว่าเป็นครูแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลาออกมาแล้วหรือยังเมื่อวานนี้ยังเห็นทั้งสองคนนะสองผัวเมียล้างรถอยู่หน้าบ้านเลยครับแต่ว่าไม่เห็นฝ่ายชายตั้งแต่เช้าแล้วนะครับและรู้จักฝ่ายชายมากับครอบครัวนี้ประมาณสักหนึ่งปีไม่ค่อยออกมาสูงสิงกับคนในหมู่บ้านวันนี้เองครับเราไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านและท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ที่ทั้งสองคนอาศัยอยู่นะครับก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวช่องแปดของเรามานะครับบอกว่าจริงๆแล้วสองคนนี้ไม่ใช่คนในพื้นที่นะสองคนนี้ไม่ซื้อหมู่บ้านจัดสรรอยู่ได้ประมาณปีหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ที่ผ่านมานะครับทั้งสองคนใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ไม่เคยออกมาร่วมทำกิจกรรมในหมู่บ้านเลยเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยท่านก็บอกว่าท่านก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารับราชการจริงหรือไม่นะครับอ่ะลองฟังกันดูครับ ส่วนล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับล่าทางด้านมีการตรวจสอบแล้วนะครับเห็นบอกว่าฝ่ายชายเนี่ยที่บอกว่าเป็นตำรวจยศใหญ่เนี่ยเป็นตำรวจจริงๆนะเคยเป็นตำรวจมาก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้ยังเช็คไม่ได้ว่ายศอะไรจากนั้นก็โอนย้ายมาเป็นข้าราชการพลเรือนมาดำรงตำแหน่งหัวหน้านิติกรครับที่อบจนราธิวาสจนกระทั่งเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับผู้ชายคนนี้ทำเรื่องขอย้ายไปที่อบจขอนแก่นตอนที่อยู่นราธิวาสเห็นบอกว่าถูกร้องเรียนพฤติกรรมลักษณะแบบนี้เหมือนกันส่วนฝ่ายเมียเขานะครับเจ้าหน้าที่เราก็ไปถามนะครับถามเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นได้รับคำตอบว่าเป็นข้าราชการตำแหน่งเจ้าพนักงานเภสัชกรรมหรือผู้ช่วยเภสัชกรจริงปัจจุบันไปช่วยราชการที่กอรมนที่จังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งที่ผ่านมาท่านผู้ชมเชื่อไหมครับเห็นบอกว่าเพื่อนร่วมงานในที่ทำงานเขาก็เข้าใจมาโดยตลอดนะว่าผัวของผู้หญิงคนนี้เป็นตำรวจจริงๆแต่สัปดาห์ที่แล้วมีคนไปบอกกลุ่มเพื่อนว่าผัวเขาไม่ใช่ตำรวจหลังจากนั้นติดต่อกันไม่ได้อีกเลยครับ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง